ตอนนี้อยู่ในสายกับผมเรียบร้อยนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมเงียบรอนะผมก็ใจคอไม่ดีนึกว่าสายหลุดไปแล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้างคชาตอนนี้สบายดีนะครับ
ช่วงนี้สบายดีครับผม
ครับผมสบายดีตอนนี้สภาพอากาศแถวแถวที่คชาอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ท้องฟ้าโปร่งแจ่มใสครับผมแต่
ครับ
อีกชั่วโมงสองชั่วโมงไม่แน่ฝนจะตกหรือเปล่าอันนี้ต้องมารอลุ้นกันเหมือนกันฮะ
ครับผมน้ำท่วมไหมฮะแถวแถวบ้าน
มีเป็นบางจุดครับผมไม่ท่วมทั้งหมดครับ
ครับผมก็แบบระบายไม่ทันอะไรอย่างนี้มากกว่า
ใช่ มีบ้างครับ
ครับผมตอนนี้นะครับก็มีซิงเกิลที่2นะครับปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
แค่ของเลียนแบบ
แค่ของเลียนแบบครับ
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้นะฮะซิงเกิลแรกนี่ไม่เคยแพ้ใช่ไหมฮะ
อ๋อมีไม่เคยแพ้แล้วก็เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นครับผม
ไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นนี่คือ
เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นนี่คือซิงเกิลในอัลบั้มรวม AF8 ร้ายกาจครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดเป็นของคชาเดี่ยวๆนี่ก็มีไม่เคยแพ้แล้วก็เพลงนี้แค่ของเลียนแบบเดี๋ยวเป็นซิงเกิลที่2นะฮะซิงเกิลที่2นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็ซิงเกิลที่2ของคชานะครับเพลงแค่ของเลียนแบบนี่ก็ได้พี่แม็กซ์สรันวงน้อยครับเป็นคน produce ให้ครับผม
ครับ
แล้วก็ยังมี
พี่แม็กซ์รันนี่เดี๋ยวชื่อคุ้นๆชื่อคุ้นๆเขา
ใช่ ก็หลายๆคนก็จะรู้จักพี่เขาในพี่แม็กซ์เลิฟเมเกอร์ครับผม
อ๋อว่าแล้วก็คือแบบผมคุ้นๆแต่ผมนึกไม่ออก
ใช่ครับ
เออ Love Maker นะฮะตอนนี้ก็มาดูแลซิงเกิลนี้ให้กับคชาด้วย
ใช่ครับผม
ครับผมลุคนี่ การแต่งตัวอะไรเงี้ยดูเท่ดีเท่เท่ดีเขามีชื่อเรียกไหมสไตล์แบบที่คชาแต่งตัว
ครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ก็คือตอนแรกก็คิดกันกับพี่ๆทีมงานครับว่าไหนๆก็มีแบบซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วแล้วก็น่าจะแบบเปลี่ยนลุคปรับเครื่องแต่งตัวปรับทรงผมใหม่
ฮะ ครับ ครับ
ก็มานั่งคุยกันมานั่งเลือกกันว่าแบบไหนดีแบบไหนดีสุดท้ายก็มาเป็นอย่างที่พี่เห็นนี่แหละครับ
อ๋อก็แบบดูเปลี่ยนไปนะแล้วก็แบบดูเท่เลยนะฮะ
ครับผม
ครับมาถึงเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาของเพลงนี้บ้างแค่ของเลียนแบบนี้ยังไงฮะ
เนื้อหาและเรื่องราวของเพลงแค่ของเลียนแบบนะครับก็จะพูดถึงการที่เรา มอบความรักหรือมีเวลาให้หรือใส่ใจกับคนคนหนึ่งแบบเต็มที่ครับแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้เลือกเราครับ
ครับ อ๋อ
เขาก็แค่ไปเลือกอีกคนหนึ่งที่เขาทำได้เหมือนเราทุกอย่างเลย
ครับ
ซึ่งเขาก็กลายเป็นตัวจริงไปแล้วก็กลายเป็นตัวสำรองเป็นของเลียนแบบไปฮะ
อ๋อจริงๆก็คือลักษณะเหมือนเราเนี่ยเป็นตัวสำรอง
ครับผม
นะครับ ในด้านดนตรีเพลงนี้
ทางด้านดนตรีเพลงนี้นะครับก็มี
ครับ
ได้พี่แม็กซ์สรันวงน้อยเป็นคนทำดนตรีด้วยครับแล้วก็ยังได้พี่ BETC ครับเป็นคนทำเสียงเครื่องสายทั้งหมดใน เพลงนี้ครับ
ครับผมก็เรียกว่าเป็นคนดนตรี
ครับผม
นะฮะที่มาดูแลให้นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการโปรโมท
ใช่ครับ
ครับผมแล้วอัลบั้มพูดถึงอัลบั้มของคชาบ้างตอนนี้มีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
พูดถึงอัลบั้มของคชาคือตอนนี้คชายังไม่มีอัลบั้มเป็นของตัวเองครับก็ยังเป็นซิงเกิลออกมาให้
ครับก็คือเป็นซิงเกิลอย่างนี้ก่อน
คุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อนแต่ถ้าอนาคตมีกระแสตอบรับที่ดียังมีแฟนๆเหนียวแน่นมีผู้ฟังแบบให้การตอบรับเพลงคชาดีผมว่าเรื่องอัลบั้มก็อาจจะอีกไม่ไกลครับ
ครับก็คงไม่ยากเกินไปด้วยนะฮะก็อยู่ที่กำลังใจแล้วก็แรงเชียร์ของคนที่ติดตามผลงานด้วย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับ MV เป็นยังไงบ้างคชา
MV ใช่ไหมครับ
ครับ
พรุ่งนี้ครับผมคชาจะไปถ่ายทำ MV ครับ
อ๋อก็คืออยู่ในช่วงของการถ่ายทำ
ใช่ ใช่ครับแล้วจะได้ชม
นะครับ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ก็เนื้อหา MV ก็จะเป็นตามบทเพลงเลยครับส่วนจะออกมาเป็นมุมไหนจะเป็นฉากที่ไหนยังไงจะ ถ่ายทอดออกมาเป็นยังไงผมอยากจะฝากท่านผู้ฟังคอยติดตามปลายเดือนนี้ครับจะได้ชมกันอย่างแน่นอนสำหรับ MV เพลงแค่ของเลียนแบบครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็ปลายเดือนนี้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าก่อนที่จะถึงปลายเดือนนี้ก็คงจะได้มี teaser อะไรแบบให้ได้ดู
แน่นอนต้องมี teaser ปล่อยมาให้ดูกันก่อนแน่นอนครับ
ให้ได้ติดตามกันก่อนนะฮะเห็นบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีแบบโชว์แบบร้องสดอะไรอย่างงี้ให้ฟังด้วย
ใช่ครับวันนี้
เออก็ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆนะฮะตอนนี้มีแฟนคลับตามมาด้วยนะฮะส่ง SMS มาอะไรอย่างงี้โอ้เยอะมากๆนะฮะทางด้าน
ร้อง โอ้ ครับ
SMS ของเรา นะครับ พอจะมีความรู้จักกันไหมฮะอย่างเช่นเขาใช้ชื่อว่าแก๊งสวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นใครผมอันนี้ผมไม่แน่ใจ
ครับผมมาก็ติดตามหน้าดูเลยนะฮะ
ครับผม
ครับผมอ่ะโอเคถ้าเกิดคชาพร้อมเดี๋ยวคงได้ฟังเสียงสดๆดิบๆกันอ้าว
ร้องสดเลยแล้วกันนะครับ
อ้าวโอเคได้เลยครับ
เพลงแค่ของเลียนแบบครับ สามสี่
เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง
ว้าวโอ
ข้อบคุณครับ
สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆแบบโอกาสนี้หาไม่ง่ายนะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับก็ถือว่าเป็นความพิเศษของ
<laughs>
88.75 ของเราแล้วก็ชาวลพบุรีที่ฟังอยู่ด้วยนะฮะคชาเอาพูดถึงเพลงนี้นะครับจะไปดาวน์โหลดไปแบบเก็บเป็นครอบครองเป็นเจ้าของยังไงได้บ้างฮะ
ครับผม ครับผม สำหรับ ใครนะครับที่อยากได้เพลงแค่ของเลียนแบบเนี่ยไปครอบครองแบบจริงๆนะ
ครับ
ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ครับที่ www.truemusic.com ครับผม หรือสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้โทรศัพท์เครือข่าย
ครับ
True Move H ครับผมก็หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมา
ครับ
กด 2222 โทรออกครับ
ครับ
แล้วก็บอกพี่โอเปอเรเตอร์ว่าพี่ครับผมอยากได้เพลงแค่ของเลียนแบบครับแล้วพี่โอเปอเรเตอร์จะจัดการให้คุณเองครับผม
อ๋อแค่โทรไปบอกเขาเนี่ยนะ
โทรไปบอกเลยครับ
ก็ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับผมเสียตังค์ไหมครับ
เสียสิครับ
อ๋อเสียสิครับ <laughs> โอเคถูกต้องนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำงานเพลง แล้วก็คนที่เป็นศิลปินด้วยนะฮะก็จะได้มีกำลังใจทำงานกันต่อไป
ครับผม ครับ
นะฮะถ้าเกิดชื่นชอบจริงนี่ก็ไปดาวน์โหลดกันแบบนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
นะฮะครับผมอ่ะเดี๋ยวฝากการติดตามด้วยสำหรับ Facebook อะไร Twitter อะไรต่างๆอย่างนี้ฮะ
ได้เลยครับ สำหรับชาวลพบุรีนะครับผมที่เล่น Twitter นะก็สามารถ follow Twitter คชาได้นะครับ ชื่อ Twitter ว่าคชา kacha_af8 ครับผมก็มา follow กันเยอะๆมาดูว่าวันๆหนึ่งเนี่ย
ครับ
คชาทำอะไรบ้างมีกิจวัตรอะไรบ้างไปเจออะไรตื่นเต้นมาบ้างคชาก็จะโพสต์ลงใน Twitter ให้ได้รับรู้กันครับ
ครับผมก็คืออัปเดตความเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ครับผม
ครับผมโอ้มีแฟนคลับจากโคราชด้วยนะฮะส่ง SMS มาทักทาย
โอ้
<laughs> โอ้แฟนคลับเขาหนาแน่นจริงๆอันนี้ยอมรับเลยอ้าวเดี๋ยวให้ฝากผลงานกับชาว HFM แล้วก็ชาวลพบุรีกันเป็นการส่งท้ายครับผม
ครับผม ชาวลพบุรีนะครับแล้วชาว HFM ครับผมก็ขอฝากซิงเกิล
HFM ครับผม
ใหม่ของคชาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแค่ของเลียนแบบครับอยากจะให้ ขอกันมาที่ 88.75 กันเยอะๆนะครับผมยิ่งขอมายิ่งเยอะยิ่งดีนะคชาจะได้ติดชาร์ตไปด้วยใช่ครับผมก็ต้องขอฝากเพลงเพลงนี้ไว้กับชาวลพบุรีด้วยครับ
ครับ ครับผมอ่ะแล้วก็ฝากไว้ในเครื่องในโทรศัพท์อะไรกันด้วยนะครับก็
โอ้ดังนั้นต้องฝากแน่นอนครับ
ไปดาวน์โหลดกันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆคชาที่มาคุยกันซิงเกิลต่อๆไปมาคุยกันอีก
ครับผม ได้เลยครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีเพลงให้ฟังด้วย เซิร์ฟเป็นออเดิร์ฟกันก่อน ถ้าเกิดชอบก็อย่างที่คชาบอกเนี่ยฮะ ดาวน์โหลดกันได้เลย
อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้อง การเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้นต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใครคนสำคัญในใจต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ
88.75 HFM คลื่นแรกที่คุณ